มาแล้ว กด A รัวๆตีมอน เฮ้ย เฮ้ยก็ได้อยู่ เฮ้ยก็ได้อยู่เฮ้ยสนุกสนุก แค่ได้ตีก็สนุกแล้ว อาจจะไปสัมพันธ์กับความรู้สึกเก่าๆเก็บเงิน อ๋อเนี่ยครับ เก็บ เชสนะ ได้อยู่ได้อยู่ ไปเรื่อยๆ มา ไหนก็ไม่เท่าไรนี่ ซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ย โบ๊ะเมื่อกี้คืออะไร สายฟ้ามันคืออะไรไม่รู้ตีก่อน ชอบอ่ะ ไม่รู้ว่าชอบเพราะว่าถ้าใครมีอายุดูอยู่แล้วรู้สึกยังไงบ้างแต่ว่าผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่า ผมนึกถึงตอนผมเป็นเด็กๆอ่ะ Minor Healing Potion เก็บสิครับรออะไร โอ้เรียบง่ายตีมอน ไปเรื่อยๆเลเวลกำลังจะขึ้นแล้วไป มาเจ๊ทำอะไร ช่วยเจ๊ก่อน ในช่วงแรกนี้ก็ ใช้ปุ่มเดียวนะครับปุ่ม A ตีอย่างเดียว โอ้โหพลังชีวิตเราอยู่ไหนเนี่ยไอ้สีแดงใช่ไหม ได้อยู่นะผมว่านะ ไอ้ยะ มา คนนี้ใครฟอร์เรนชามา หมอผีไอ้พวกหมอผี จัดไป พอหมดหมอผีเรียบร้อย ผมรู้สึกว่าขอบมันคมขึ้นนิดนึง นี่ หอก เขาเรียกว่าหอกใช่ไหมอย่างเงี้ย หรือมันคืออะไร เฮ้ยตัวอะไร มา แล้วเราสามารถขว้างหอกให้เรามีตัว X สิเพิ่มพลัง มาครับเราเพิ่มพลังการตีแล้ว ตีทีเฮ้ยไม่เท่าไหร่นี่นาย <laughs> เฮ้ยทำไมมันฟื้นพลังได้ด้วย แล้วมันมีอะไรอยู่ข้างล่าง เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะทำไมมันไม่ตายอะครับหรือมันมาเรื่อยๆหรือยังไง เฮ้ย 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 มันไม่ตาย เอาสวยละ สวยละ งั้นประเด็นคงไม่ใช่การตีให้มันตายแล้วอ๋อ ไอเนี่ยฟื้นชีพ มาฟื้นพลังตลอดเวลา เรียบร้อย คราวนี้มันจะต้องตาย ตายแล้วไม่ฟื้นละ เดี๋ยวหาหัวหน้า ประเด็นคือหาหัวหน้ามาก่อน นู่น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  แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าหัวหน้ากลุ่มไหน นู่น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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย นาย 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 เฮ้ย เฮ้ย เกมเดียวเล่นหลายร้อยชั่วโมงมันคือเกมนี้นะ รู้สึกได้ ค่ำคืน อันยาวนาน มุมนู้นไม่มีอะไร เป็นมุมตัน คุณมานิตาถามว่าเหมือน Don't Starve ไหมนะครับ เกมคนละแนว อันนี้เป็นแบบ ฟันแหลก ฟันแหลก อัพเวล ซื้อของ ฟันแหลก ไปเรื่อยๆ มา เรามีประสบการณ์แล้ว เวลาเราเจอ เฮ้ย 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 ซอมบี้สีฟ้า ไอ้ยะ ไปครับไป ซอมบี้นี้ไม่มี สีฟ้า โอ้โห ซอมบี้นี้ตียากกว่าไอ้ The Fallen นะครับ ชื่อว่า Corpse อะไรนะเดี๋ยวนะ โอ้โห Corpse Fire บวก บวก โอ้โห เรียบร้อย ผมว่าเรามาเจอ ไอ้เข้ามาถึงรังมันแล้วแหละ มา โอ้ อะไรเนี่ย อะไรไอ้ตัวเนี้ยเหรอ ที่เจ๊ตีไม่ได้ปะโถ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราได้ทำ quest เสร็จสิ้นแล้ว พลังชีวิตก็ลดไม่เยอะ โอ้โห level up เฮ้ย ได้เกราะ ได้เกราะ นี่ Look for Blood Raven in the burial ground next to the coal plains เมื่อกี้เราไปนี่ก็ได้ ปั๊บ เรา warp ไปที่ Cold Plain โอ้ยมันเร็วมากเลยนะ กดปุ๊บนี่โหลดเลยนะครับ ไหนอะหลุมศพอะเอ้ยเอ้ยนี่ไง monastery เดี๋ยวเราเจอที่เราต้องฆ่าหัวหน้ามัน หัวหน้ามันอยู่ไหนนายอย่ามาหลอกเราเปิดเผยตัวมาซะดีๆนู่นมันอยู่ข้างในครับอยู่ข้างใน โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหาโอ้โหโอ้โหกราฟิกนี้น่าประทับใจ เอาติดพลังรถพลังรถสวยแล้ว โอ้ คำถามคือถ้าเราตายมันจะไปเกิดที่ไหนวะ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา ของหล่นอะไรอย่างงี้ปะ เฮ้ยเฮ้ย Dark Hunter แต่ชอบนะชอบที่แบบเวลาเราเล่นน่ะแล้วมันมีชื่ออะไรพวกนี้ขึ้นมาพวกที่เราจะจำไม่ได้เนาะว่าแต่ละตัวมันคือตัวอะไร หรือว่าเป็นอะไรแบบเนี้ยเกมสมัยใหม่บางทีมันไม่ขึ้นพวกนี้มาแล้วอะ อันนี้คือมันบอกเราหมดเลยว่าอ๋อตัวนี้มันคือตัวไหนยังไง เข้าใจเลยว่าทำไมคนถึงติดเกมแบบนี้เพราะว่ามันเหมือนกับเป็น quest สั้นๆนะ แล้วก็ รับ quest เนาะแล้วก็ไปทำแล้วก็ ประสบความสำเร็จใช่ป่ะ ทำ quest จบอย่างเงี้ยแล้วก็ไปต่อเรื่อยๆแล้วโลกที่มันสร้างมามัน น่าทนุมันไม่ใช่น่าหรอกน่าสนใจอะครับน่าเข้าไปอยู่อะมันมีรายละเอียดใดๆมีเรื่องราวนะ แกรนชาม ไปไม่ได้ ยกเว้นว่าเราจะวิ่งผ่าไปเลย ซึ่งได้อยู่แล้ว ปั๊บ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 แค่นี้เอง ไฟที่ติดอยู่ตลอดเวลา นี่คือขุมนรกใช่ไหม มา เฮ้ย ตายยาก
I am overburdened.
อีกละโอ้ บาเรล บาเรล ทำให้เล่นอันนี้แล้วนึกถึงภาค3อ่ะจริงๆผมก็มีนะผมก็ดองไว้ใน PlayStation นานมาก แต่เล่นมาตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าภาคนี้มันสนุกกว่าภาค3นะ ไม่รู้ว่าเพราะว่า แก่แล้วหรือเปล่าเล่นแล้วมันนึกถึงอดีตวัยเยาว์ เอ้า นี่ไง อะไร เดี๋ยวแบบนี้คอนเซปต์เดียวกันเลยผมว่ามันชุบชีวิตได้ เดี๋ยวหาบัตรเลเวนก่อนคนไหนคือบัตรเลเวน นี่ไงบัตรเลเวนโดนขวานของเราเข้าไป เฮ้ยพลังเรา อ๋อ ตาย จะเสียทองอ๋อโอเคโอเค ไม่เป็นไร เรามีเป็นพันนะครับ อ๋อก็คือเล่นไปเพื่อที่จะ เก็บเงินเนาะแล้วเงินเนี่ยก็เอามาชุบชีวิตได้ด้วย โอ้โหคุณน้อง <laughs> เดี๋ยว มันเสียแค่ อ๋อ มันไม่ได้เสียแค่ตัวเนี่ย มันไม่ได้เสียแค่เงินเนี่ย มันเสียของไปด้วย เฮ้ย ไม่ได้ยังไงเราต้องฆ่าบัตรเลเวนให้ได้เดี๋ยวก่อนขอทำใจแป๊บนึง คุยกันก่อน พักเหนื่อย พักกินน้ำ เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ยทำไมมันโหดอย่างนี้ใจร้าย อ๋อเดินกลับไปที่เราตายโอเคเดี๋ยวได้ของคืน เก็บศพตัวเองอ๋อโอเคโอเค ชีวิตดีครับขอบคุณครับ มาแล้วมาด้วยความแค้น อีเจนั่น อะไรนะเลเวนบลัดเลเวนอีกาเลือดเดี๋ยวรู้เลยเพลงตื่นเต้นมาแล้ว แล้วก็ เราจะเดินเราจะเก็บของเราอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมต้องเดินชน รอดไหมเนี่ยไม่รู้บวกละบวกไม่ไหวเฮ้ยมันไม่ไหวเดี๋ยว เติมก่อนศพผมอยู่ไหน ศพผม เอาไปเดินยากเดี๋ยวนะ ศพ
I am overburdened.
โอเวอร์โอ้ ลิดมีดสั้นแล้วเนี่ยไหวไหมเนี่ยอ่ะ ตีครับเฮ้ยทำไมมันวาร์ปได้ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ไอพวกนี้มันชุบชีวิตได้ไหมครับ หมายถึงว่าศัตรูเนี่ยถ้าเราฆ่ามันเนี่ยแล้วมันตายไหมมันตายไหม มันไม่ตายเลยนี่หว่า เดี๋ยวนะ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 ถอยก่อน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  โอ้ โอ้ คุณครับ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆครับคุณครับ ไม่ได้เพราะมันเต็มโอเคมา ฆ่ามาแล้วมา คิดว่าเป็นบลัดเลเวโดนไหมเนี่ย มันโดนมั้งป่ะ หรือต้องฆ่าเด็กมันก่อนเหรอ ฆ่าเด็กมันให้หมดเงี้ยเหรอ เฮ้ยลงเร็วมากลงเร็วมาก เฮ้ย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  โอ้โหเฮ้ย อันนี้ขนาดใช้ไอ้ potion นั้นนะเนี่ย ไม่เห็นยากเลยแบบนี้ก็ตีแล้วถอยดิ ตีแล้วถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อน ถอยก่อน ว้าว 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 เลือดสาดครับเลือดสาด เลือดสาดมา จะบอกว่าพอฆ่าตรงนี้เสร็จไปยืนตรงนู้น บัตรเลเวนมาพร้อมกับ ศัตรูชุดใหม่เติมยาก่อนนะฮะ มา <laughs> นายก็ไม่เท่าไรนะเราว่านายอ่ะ มันเข้าบ้างไหมเนี่ยมันเข้านะ เฮ้ยถอยก่อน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  มันไส้มันใช้ธนู มันก็หนีเหมือนกันฮะ ผมเติมยาละมา บัตรเลเวนแล้วไง เราบวกกันที่ค่า stat นี่แหละมา ยืนบวกกันแมนๆแบบนี้แหละ โดนมั้งไหมเนี่ย เฮ้ยเราวิ่งได้นี่ว่า แกครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วบัตรเลเวนแต่แมวนูนน่าจะไม่รอด แมวนูนเติมยาก่อน แมวนูนก็วิ่งเร็วเหมือนกันมา เอาเก็บเงินเก็บเงินเผื่อตายโอเค มา ไม่นายก็เราไม่นายก็เรา ผมเล่นผิดวิธีไป เฮ้ย เฮ้ยหนีไปไหนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพลังชีวิตจะหมดเฮ้ย เดี๋ยวนะเติมมานาเข้าไปไม่เกี่ยว เติมยาก่อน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  ใจเย็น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  หมดแล้วหมดหลอดแล้ว เล่นมาตั้งนานลืมเปิดพลังตีแรง อยู่ไหนบัตรเลเวนบัตรเลเวน เฮ้ย ไม่นายก็เราเฮ้ยเฮ้ยไม่นายก็เราไม่นาย ไม่นายก็เรา หยิบ มา บัตรเลเวนไม่นายก็เราดูเหมือนจะเป็นเราไม่ใช่นายเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันต้องมีที่เติมโอ้ ผมโดนอะไรตีอ่ะ หาก่อนนะที่เราตายตรงไหนนะผมจำได้ว่าเราตายตรงแถวประตู เอ้ย บวกละ บวกละไม่สนละไม่สนเฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมอีกนิดเดียวเย้ เกือบตายเติมพลังก่อน โอ้ โอ้โอ้ โอ้